นะครับ แต่ตอนนี้ก็มาตั้งศาลให้นะครับ มาตั้งศาลให้เรียบร้อยนะครับ จากคนที่ถูกเป็นล้านนะครับ ถูกเป็นล้าน ถูกอยู่สองงวดนะครับ ติดกันเลยนะครับ แล้วหลังๆมานี่เขาจะไม่บอกใครนะครับ ไม่เคยแพร่งพรายข่าวเรื่องตัวเลขเลยนะครับ ก็น่าจะถูกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนเอา ศาลเนี่ยมาตั้งนะครับ ก็น่าจะถูกอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่เขาแรกๆเขาก็ไม่บอกใคร ช่วงหลังมาก็มีคนรู้ข่าวนะครับ ว่าถูก แล้วก็มีชาวบ้านมาขอโชคที่นี่อยู่เป็นประจำนะครับ
อยากได้เลขเด็ด อย่าลืม กดติดตามช่องคนเมืองพุทธ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ วันนี้แอดมินนะครับเดินทางมาที่ โนนหนองเมืองน้อยนะครับ ซึ่งแอดมินก็เคยมา สองสามครั้งนะครับ ครั้งนี้ ก็มาตามตัวเลขให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องอีกเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับที่แอดมินเคยมาถ่ายทำนะครับ ซึ่งเมื่อก่อน โนนหนองเมืองน้อยตรงนี้นะครับ เคยให้โชค มาแล้วนะครับ ให้เป็นล้านเลยนะครับ คนที่ถูกถูกเป็นล้านนะครับ แต่สถานที่ตรงนี้นะครับ จะไม่ค่อยมีใครรู้นะครับ วันนี้แอดมินเดินทางมาถึง นะครับ เดินทางมาถึงก็จะมาขอโชคที่นี่เหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนยังไม่มีศาลนะครับ ตอนนี้มีศาลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ ตรงโนนนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นสุมทุมพุ่มไม้นะครับ ข้างในจะเป็นโพรงนะครับ ซึ่งมีต้น จำปานะครับ ซึ่ง ชาวบ้านที่นี่เรียกกันว่า เจ้าพ่อจำปาเจ้าแม่จำปานะครับ ที่แอดเคยมาถ่ายทำให้ดูนะครับ วันนี้เราจะมาหาตัวเลขกัน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าเราจะใช้วิธีไหนขอโชคนะครับ ซึ่งก็ก็จะมีบางช็อตนะครับ ที่ถ่ายทำ ที่ต้นเจ้าพ่อเจ้าแม่จำปาให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้รับชมนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับ ครับก็มากันหลายคนนะครับ ทั้งทีมงานทั้ง เอฟ ซี นะครับ วันนี้มาที่ศาล
ครับสวัสดีครับผม
คนกับช้างครับผม
ครับสวัสดีครับ
สาวบ้านนา
สวัสดีค่ะ
ขุมทรัพย์พญานาค
เออมากันหลายช่อง
จุดทูบอยู่จุดทูบอยู่
สาวเทพลักษ์
เราเทพรักษ์พารวย
ออนซอนถิ่นอีสานไปไหน
นครอีสานกำลังทำคอนเทนต์อยู่
จังหวะไปใส่ล่ะ
เดี๋ยวบ่าวอีสานทิดแก่นไม่ถ่ายให้เลยนี่
เอาช่องหมายภาษาที่แก่นบอก
อ่าช่องบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับ เอ่อเราก็มาถึงแล้วนะครับ ก็ จะทำพิธีนะครับ ขอโชคนะครับ กับศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่จำปานะครับศาลตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนไม่มีนะครับ หลังจากมีคนถูกหวยนะครับ ถูกเป็นล้านเลยนะครับ มาตั้งศาลที่นี่ให้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการจุดธูปไอ้ไข่เสี่ยงทายตัวเลขนะครับ ในช่วงที่เรารอตัวเลขกันอยู่นะครับแอดมินจะพาไปดูที่ ต้นเจ้าพ่อเจ้าแม่จำปา และจะเล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังสักนิดนึงนะครับ ตัวเลขที่นี่นะครับที่คนที่เคยได้เคยถูกนะครับส่วนมากก็จะเห็นจากที่ต้นของเจ้าพ่อเจ้าแม่จำปานะครับแต่ช่วงนี้เป็นหน้าเก็บเกี่ยวนะครับก็ ยังไม่ค่อยมีใครมาเท่าไหร่เนาะก็เราจะไปดูกันนะครับต้นจำปาจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือต้นจำปา ที่นี่อยู่ใกล้บ้านแอดนะครับแอดเกิดมาก็เห็นเลยนะครับต้นจำปาต้นนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นหลายร้อยปีแล้วนะครับ นะครับส่วนมากคนที่มาขอโชคก็จะได้จากที่นี่นะครับก็มีที่ต้น ฝั่งทางนี้น่าจะเป็นเจ้าพ่อนะครับเพราะว่าเป็น เป็นผ้าสีเหลืองนะครับคลุมที่ต้นนะครับน่าจะเป็น กิ่งนี้น่าจะเป็นเจ้าพ่อจำปานะครับส่วนกิ่งนี้นะครับ เป็นเจ้าแม่นะครับเป็นเจ้าแม่จำปานะครับก็มีผู้ได้โชคจากที่นี่นะครับได้ ซื้อชุดนะครับเป็นชุดไทยนะครับมาถวายให้นะครับอันนี้เป็นด้านหลังของศาลนะครับเดี๋ยวเราจะไปรอลุ้นตัวเลขด้วยกันนะครับที่ จุดธูปไอ้ไข่ขอโชคนะครับศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่จำปานะครับตรงไหนลูกห้าสามหนึ่งตรงไหน ไหนไหนตรงไหนลูกห้าสามหนึ่งตรงไหนชี้ดูสิชี้ชี้ดูสิหนูหนูหนูชี้ดูดิเห็นตรงไหนห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง
ตรงไหนชี้ให้ดูหน่อย ชี้ให้ดูหน่อย
ตรงนี้
ไหนตรงไหนตรงนี้ เนี่ย ไหนเนาะเลขห้าเลขสามเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนลูกเอาเอาไปชี้ให้ดูหน่อย
น้องนิวเห็นตัวไหนลูก
หนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่งเลย
ไหนไหนหนูตรงไหนห้าสามหนึ่ง
โอ้
บอกพ่อเลยดิ
พอดี
ไหน
น้องมาด้วยนะครับบอกว่าเห็นห้าสามหนึ่ง
ไหนหนู
แต่แอดก็ไม่เห็นเนาะน้องก็ชี้ให้ดูว่าตรงนี้แหละเอาเอาชี้ดูลูก
ไหน หนูชี้หน่อย ตรงไหนนะ
ห้าสามหนึ่ง
ฮะห้าสามหนึ่ง
อะไรนะ
ห้าสามหนึ่ง
อะไรนะพูดชัดๆเอา
ห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง
แม่มาดู แม่มาดูห้าสามหนึ่ง
ตัวเดียวกับแม่เขาฝันเลยแม่เขาฝันจอมปลวกไปเข้าฝันก็ห้า
อยู่ตรงนี้เนาะ
เออห้าสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
ครับก็เป็นแนวทางเด้อ เอฟ ซี แฟนช่องครับน้องที่มาด้วยนะครับบอกว่าห้าสามหนึ่งนะครับอยู่ที่โคนต้นเจ้าพ่อเจ้าแม่จำปาแห่งนี้นะครับก็ติดตาม
ห้าสามหนึ่ง หนูเห็นตรงหนูเห็นตรงไหน
ดูไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปรอลุ้นเลขธูปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจุดธูปไอ้ไข่เสี่ยงโชคจะได้ตัวไหนนั้นนะครับก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกทีนะครับ
ห้าสามหนึ่งอีกแล้ว ห้าสามหนึ่งห้าสามหนึ่ง
ส่วนตัวเลขที่น้องบอกวันนี้นะครับคือห้าสามหนึ่งนะครับ
สามหนึ่งโอ้
เดี๋ยวเราไปตามต่อกันเลยนะครับ
ห้าสามหนึ่งสาม
หนวดเคราเหมือนพญานาค
ครับเดี๋ยวเราก็รอลุ้นตัวเลขจากการจุดธูปไอ้ไข่เสี่ยงโชครอไปด้วยกันนะครับ
โคต้นนะ
ตรงไหนพี่ต่ายตรงไหนตรงนั้นบ่ป่ะพาทำไปส่งไปก่อน นะขอเทพรักษ์มาไปดู
เหมือนหงอนพญานาคบอกน้องที่รักที่นี่ดู
นี่นี่นี่เหมือนเขาพญานาคเลย
ตรงนี้บ่
ไหนหนูห้าสามหนึ่ง
เหมือนกับงอนพญานาค
นี่นี่นะครับเหมือนหงอนพญานาคเนาะ
ห้าสามหนึ่ง
โอ้พ่อบอกแต่พ่อไม่บอกน้าบ่
ครับสถานที่ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ชาวบ้าน ไม่ค่อยกล้าจะเข้ามาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนแล้วยิ่งจะไม่กล้าเข้ามานะครับเมื่อก่อนก็เป็น ธรรมดานะครับแต่ตอนนี้ก็มาตั้งศาลให้นะครับมาตั้งศาลให้เรียบร้อยนะครับ จากคนที่ถูกเป็นล้านนะครับ ถูกเป็นล้าน ถูกอยู่สองงวดนะครับ ติดกันเลยนะครับ แล้วหลังๆมานี่เขาจะไม่บอกใครนะครับ ไม่เคย แพร่งพรายข่าวเรื่องตัวเลขเลยนะครับ ก็น่าจะถูกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนเอา ศาลเนี่ยมาตั้งนะครับ ก็น่าจะถูกอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่เขาแรกๆเขาก็ไม่บอกใคร ช่วงหลังมาก็มีคนรู้ข่าวนะครับ ว่าถูก แล้วก็มีชาวบ้านมาขอโชคที่นี่อยู่เป็นประจำนะครับ ตอนนี้ธูปก็ไม่เกือบจะหมดแล้วนะครับ ตัวเลขโผล่มาแล้วสองตัวนะครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นตัวที่สามกันนะครับ จุดธูปขอโชคที่ศาลเจ้าพ่อจำปาเจ้าแม่จำปานะครับ ก็ตอนนี้ธูป ไม่ไปถึงตัวที่สองแล้วนะครับ ตัวเลขที่ที่ได้นะครับก็คือสี่ ห้ามาอีกแล้วนะครับสี่ห้ารอลุ้นตัวที่สามนะครับ น่าจะเป็นเลขเก้าไหมครับ เป็นกลมๆขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ถ้าเป็นสี่ห้าเก้านะครับ ตรงกับ ที่จอมปลวกที่บ้านบุงเบาเลยนะครับ รอลุ้นกันนะครับ ขนขนลุกแล้วครับขนลุกเพราะว่าตัวเลขนี่
ปล่อยเป็นตัวเดียวครับตัวที่สาม
สี่ห้าตัวที่สามจะเป็นตัวไหนนั้น เราลุ้นไปด้วยกันนะครับ เราลุ้นไปด้วยกันนะครับเก้ามาแน่ๆเลยครับ ถ้าเป็นเก้านี่จะเป็นเลขตัวเดียวกันเลยนะครับ
อุ้ยสี่ห้าสี่ห้าเดี๋ยวเราลุ้นตัวที่สามกันนะครับว่าจะเป็นตัวไหน อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับตอนนี้ก็ได้ทั้งสามตัวแล้วนะครับ ได้ทั้งสามตัวแล้วนะครับสำหรับครับ
สี่ห้าสาม
ครับก็ได้ทั้งสามตัวแล้วนะครับสำหรับ ธูปไอ้ไข่ที่จุดขอโชคที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่จำปานะครับ ได้แล้วนะครับ ตัวเลขคือ สี่ห้าสามนะครับสี่ห้าสามนะครับสี่ห้าสาม ครับแคปหน้าจอไว้ดูก็ได้นะครับ นำไปเป็นแนวทางนะครับสำหรับทางช่องของเราก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ทางช่องของเราก็ขอย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขที่นี่เคยถูกเป็นล้านนะครับ เคยถูกเป็นล้านมาแล้วนะครับ ซึ่งคนที่ถูกก็ได้ นำศาลมาตั้งนะครับถวายให้กับเจ้าพ่อเจ้าแม่จำปานะครับ แล้วก็เคยจ้างหนังมา สมโภชที่นี่ด้วยนะครับ คนที่ถูกหวยหลายๆคนนะครับ ที่ถูกที่นี่ก็ซื้อชุดไทยมาถวายนะครับ ให้กับเจ้าแม่จำปานะครับ ก็ได้ไปหลายครั้งนะครับ ช่วงนี้อาจจะเงียบเหงาไปหน่อยเพราะว่าอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวนะครับ ครับตัวเลขก็ได้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ท่านที่เข้ามารับชมใหม่อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกหวยร่ำรวย ถูกลอตเตอรี่กันทุกๆคนครับ
สา
สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุ